กลับมาช่วงนี้ในบ่ายนี้มีคำตอบนะครับช่วงที่แล้วเราคุยกันเรื่องของเทโลเมียร์นะฮะบางคนบอกว่าเอ๊ะอาจจะยังไม่เข้าใจแต่จริงๆมันคือกลไกในการดูแลสุขภาพของตัวเราเองโดยเฉพาะเรื่องของนวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดและสร้างสุขภาพแข็งแรงสิ่งที่สะท้อนออกมาก็คือเนี่ยแหละฮะผิวพรรณเรื่องของการนวัตกรรมการชะลอวัยต่างๆมันเป็นไปได้ในโลกยุคปัจจุบันจากเรื่องของงานวิจัยนำมาสู่การพัฒนาตัวของ การดูแลสุขภาพแบบที่คุณเองสามารถที่จะดูได้นะฮะทีนี้ขออนุญาตย้อนกลับไปที่อาจารย์ปริยาพรอีกรอบหนึ่งครับที่บอกว่าเทโลเมียร์สั้นนะ มันสะท้อนให้เห็นออกมาจากร่างกายยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะนะคะ ง่ายสุดเลยก็คือเราจะแก่ไปทุกวันใช่ไหม
ฮะ
ค่ะ
เราสังเกตดูได้พอเราเด็กเราวัยรุ่นเราผู้ใหญ่แล้วหลังจากนั้นร่างกายเราก็จะเริ่มเสื่อมโทรมผมก็จะร่วงง่ายขึ้นเปราะเล็บก็จะเปราะบางมากขึ้นใช่ไหมคะผิวก็จะเริ่มมีริ้วรอย
สิวขึ้น
ผิ
ผิวอ๋อ
วเริ่มมีริ้วรอย
อ๋อ
ค่ะ
เราจะเริ่มมีริ้วรอยได้ตั้งแต่อายุ
ครับ
20 กว่าปี
อื
ครับ
นะ
ม
เสร็จแล้วพอตอนเราไปค้นข้อมูลดูเราก็เจอว่า 20 กว่าเนี้ยเป็น 20 กว่าไปจนถึง 30 กว่าเนี้ยเป็นช่วงที่เทโลเมียร์สั้นลงเยอะที่สุด
ค่ะ
หายไปโดยเฉลี่ยประมาณ
อืม
1,200 base pair ต่อปีเลยทีเดียว
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นอัตราการสั้นลงก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆค่ะนะคะ
อืม
ทีนี้เรามาดูกันถึงผลที่อาจารย์พิสูจน์ให้ท่านอาจารย์พิเชษฐ์ดูนะคะก็คือผู้บริโภคที่รับประทานวัฒนชีวา
ครับ
ค่ะ
ประมาณ 5 แคปซูลต่อวันเป็นเวลา 8 อาทิตย์ด้วยกัน แต่เราจะติดตามทุก 4 สัปดาห์
ครับ
อันแรกเลยง่ายมากเลยที่เราสังเกตได้ก็คือเราใช้คำว่าข้อมูลเชิงประจักษ์
ครับ
นะคะ ทุกคนจะบอกเอ๊ะตัวเองนอนหลับได้ดีขึ้นนะคะ ผิวรู้สึกผิวดีขึ้นไม่แห้งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญบางคนจะรู้สึกว่าทำไมผมมันงอกขึ้นเร็วจัง
ค่ะ
นะคะ อันนี้คือข้อมูลเชิงประจักษ์ภายใน 2-3 อาทิตย์แรกก็จะเห็น แต่ทีนี้เราก็ในฐานะนักวิทยาศาสตร์แล้วก็เก็บข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์จริงๆเลยนะคะ ว่าเราเห็นผลอะไรบ้าง เราทำทั้งหมด 10 คน 5 คนนี้ที่เราเห็นก็คือว่าทานแค่ 2 แคปซูลใน 4 สัปดาห์แรก 2 แคปซูลเช้าเย็น ก็ปรากฏว่าความยาวเทโลเมียร์ตามในภาพนี่เลยนะคะ เพิ่มขึ้นทุกคนใน
ค่ะ
5 คนนี้นะคะ ย้อนวัยไปได้ตั้งแต่ 3-8 ปีเลยทีเดียว ภายในเวลาแค่ 4 อาทิตย์ อันนี้เป็นข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์ทุกคนเถียงเราไม่ได้เนาะว่า
ค่ะ
ครับ
ถ้าเทโลเมียร์เรายาวขึ้นเราก็จะไปเทียบว่ามันเท่าคนอายุเท่าไหร่ ก็คือย้อนวัยไปได้กี่ปีนะคะ ทีนี้เสร็จแล้วเราก็มาดูเอ๊ะถ้าอย่างนั้นทั้งหมด 10 คนเป็นยังไงบ้าง ก็คือในภาพต่อไปเลยนะคะ พอเราเก็บข้อมูลจริงๆแล้ว 10 คนเนี่ยปรากฏคนที่มีดาวแดงเนี่ยคนที่ขึ้นไม่ได้อย่างใจเรา
ค่ะ
นะคะ แต่ที่เหลือ 8 คนเนี่ยขึ้นหมดนะคะ
อืม
อืม
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่าเฉลี่ยก็คือในภาพถัดไปเลย ค่าเฉลี่ยใน 10 คนเนี่ยก็ปรากฏว่าค่าเทโลเมียร์เนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ 408 base pair เลยทีเดียว ย้อนวัยไปได้ 5.8 ปี อันนี้คือค่าเฉลี่ยของทั้ง 10 คน
ค่ะ
ทีนี้เพื่อความแฟร์เราก็มาดูทีละคนว่าเราเจออะไรบ้าง 8 ใน 10 คนย้อนวัยได้ก็แสดงว่าอะไร แสดงว่าเทโลเมียร์เขาในอาทิตย์ที่ 8 เนี่ยมันยาวมากกว่าในอาทิตย์ เริ่มต้น
ครับ
อืม
นะคะ เสร็จแล้วอีก 2 คนชะลอวัยได้ก็คือว่าเทโลเมียร์เขาเนี่ยไม่สั้นมากขึ้น
ค่ะ
นะคะ แต่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะจุดเริ่มต้นได้ เนื่องจาก 2 คนนี้มีปัญหาคนแรกก็มีปัญหาเรื่องของโลหิตจางกระทันหันขึ้นมา แล้วก็รุนแรงต่อเนื่องนะคะ
อืม
อีกคนหนึ่งก็จะมีภาวะเครียด ภาวะเครียดที่ทำให้เทโลเมียร์สั้นเร็วมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเครียดร่างกายหรือเครียดทางจิตใจก็แล้วแต่ คนนี้ก็เจอคนในครอบครัวป่วยกระทันหันรุนแรงขึ้นมา เธอก็นอนหลับพักผ่อนน้อย อันนี้ก็เป็นสาเหตุอันหนึ่งที่ทำให้เทโลเมียร์สั้นนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เราจะไปดูตัวอย่าง 3 คนให้ดู ขอภาพถัดไปเลยนะคะ ให้ดูชัดๆเลยว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง อันนี้จะเป็นตัวอย่างของคนที่ย้อนวัยได้ แต่ 4 อาทิตย์แรกเห็นไหมคะ
อืม
ค่ามันยังไม่ขึ้น สีฟ้าคือก่อนกิน สีชมพูคือกินไปได้ 2 แคปซูลเช้าเย็น ปรากฏว่าค่ามันลดลงมา
ค่ะ
มันยังไม่ขึ้นนะคะ ก็แสดงว่าช่วงนั้นเนี่ยร่างกายอาจจะต้องมีการถูกใช้งานมากเกินไป
อืม
หรืออาจจะมีภาวะเครียดนอนไม่พอหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะมันมีหลายปัจจัยเยอะมาก กินน้ำตาลมาก อ้วน นอนไม่พอดื่มเหล้าสูบบุหรี่
ครับ
พวกนี้ทำให้เทโลเมียร์สั้นลงเร็วหมดนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วพอหลังจากนั้น 4 อาทิตย์ที่ 2 ก็คืออาทิตย์ที่ 5 ถึงอาทิตย์ที่ 8 เนี่ย เราให้เขาทาน 3 แคปซูลเช้าเย็น
ครับ
อืม
นะคะ ก็คือได้ค่าเฉลี่ยมาว่าคือ 5 แคปซูลต่อวันเนี่ยนะคะ ก็ปรากฏว่าเห็นไหมคะ ค่าเทโลเมียร์มันเพิ่มขึ้นไปเลย เอาชนะจุดเริ่มต้นได้ด้วย
ค่ะ
408 base pair นะคะ ประมาณ 5 ย้อนวัยไปได้ 5.8 ปีเพราะ
ไม่ใช่แค่ชะลอแต่เป็นการ
ครับ
ใช
ย้อนเลย
่
นะฮะ
ย้อนได้เลยคนนี้โอเค
อ๋อครับ
ขอภาพถัดไปเป็นตัวอย่างที่ 2 นะคะ
ครับ
ตัวอย่างที่ 2 อันนี้ก็จะให้ดูคนย้อนวัย อันนี้ก็เข้าใจว่าเป็นคนในอุดมคติ แล้วก็เป็นคนที่ทุกคนต้องการ
อืม
เวลาที่ใช้อะไรแล้วทุกคนต้องการเห็นผลแบบนี้ก้าวกระโดด
ครับ
4 อาทิตย์แรกก็ขึ้นใช่ไหมคะ พอเข้าสู่อาทิตย์ที่ 8 ก็ปรากฏว่าย้อนวัยไปได้ 7.8 ปี
ค่ะ
เทโลเมียร์ยาวขึ้น 550 base pair เพราะฉะนั้นคนนี้ก็แสดงว่าพื้นฐานสุขภาพเขาต้องโอเค มีโรคประจำตัวนิดๆหน่อยๆได้พวก NCD อะไรนิดๆหน่อยๆได้ยังได้อยู่ คนนี้ต้องไม่อ้วนต้องไม่กินน้ำตาลเยอะ พักผ่อนนอนหลับพอสารเสพติดทั้งหลายเหล้าบุหรี่นี่คงไม่มี
อืม
เพราะฉะนั้นพอได้ตัวช่วยเข้าไปเนี่ยมันก็สามารถฟื้นฟูร่างกายได้ เพราะเทโลเมียร์มันจะยาวด้วยการกินอาหารปกติมีพฤติกรรมที่ดีเนี่ยมันไม่ได้
อ๋อ
มันไม่สามารถทุกอย่างมันก็จะไปตามเวลาของมัน
ค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้เราต้องมีตัวช่วยเข้ามาช่วย เพื่อที่กระตุ้นให้เอนไซม์เทโลเมเรสซึ่งธรรมชาติเนี่ยจะไม่สร้างขึ้นมาเยอะ
ครับ
นะคะค่ะ
ครับผมขอแทรกตรงนี้นิดนึง
ค่ะ
สิ่งที่เราห่วงตลอดเวลาก็คือเมื่อเทโลเมียร์มันยาวขึ้น
ครับ
ถ้าหากว่าในร่างกายของเกิดมีเซลล์มะเร็ง
อืม
เทโลเมียร์ของเซลล์มะเร็งมันยาวขึ้น
อืม
มันก็จะเป็นปัญหาเลยนะกลายเซลล์มะเร็งกลายเป็นเซลล์อมตะเลย
ครับ
เพราะเราก็สบายใจ เพราะว่าเมื่อมีการทดสอบเลือดของกลุ่มผู้บริโภคแล้วก็พบว่ามันมีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากที่มี CD4 CD8 เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์จะพูดต่อไปตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะมีให้ดูนะคะ
นะก็คือภาพที่ 38 เนี่ยครับนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ขอเน้นไว้นิดนึงว่าไอ้เมื่อกี้ที่พี่บอกว่าไอ้ผิวผมเล็บมันดีขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรเพราะเนื้อเยื่อทั้ง 2-3 ตัวนี้มันเป็นเนื้อเยื่อที่มีการงอกใหม่อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรากระตุ้นได้ที่ปั๊บเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเลยแล้วก็เรื่องภูมิคุ้มกันทั้งหลายพวกนี้ด้วยนะคะ
อ๋อ
ครับ
ก็จะเห็นชัดเจนเหมือนกันนะคะเพราะพวกนี้
เมื่อกี้ เราจะบอกเมื่อกี้เห็น
ค่ะ
CD8 ใช่ไหมฮะที่มันวิ่งไล่จับเซลล์มะเร็งเนี่ย
ครับครับ ครับ
มันเพิ่มขึ้นมา 8.3%
อืม
ในเวลา 8 สัปดาห์
8 วินะฮะ
นะครับซึ่งก็หมายความว่าเรามีเซลล์เหล่านี้มากขึ้นคอยวิ่งไล่จับเซลล์มะเร็งผมไม่ต้องห่วงเลยครับ
อืม
ค่ะ
ว่าเซลล์มะเร็งจะมีปัญหา
อ๋อ
ค่ะนะคะค่ะ
อืม อันนี้ก็คือเขามีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่เก็บสถิติเป็นเรื่องของตัวเลขแล้วก็วัดผลให้เห็นเลย
ค่ะ
แล้วที่อาจารย์พิเชษได้บอกไปใช่ไหมคะว่าถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะไปเพิ่มเติมไอ้ตรงเทโลเมียร์ให้มันยาวขึ้นได้แต่คนหลายๆคนที่สงสัยว่าแล้วฉันเป็นโรคอยู่ตรงนี้มันจะไปกระตุ้นให้เทโลเมียร์ตรงนั้นเนี่ยยาวเป็นอมตะหรือเปล่าแต่
อืม
ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเราไปปิด
อืม
กั้นตรงนั้น
ค่ะ
เซลล์มะเร็งมันจะตายก่อน
อืม
เซลล์มะเร็งจะตายก่อนเลย
ค่ะ
ครับ
อา
ไม่มีเวลา
บางคนอาจจะไม่กลัวมะเร็งแต่พอทานอะไรไปเยอะๆเขากลัวไต
ไม่มีปัญหาเลยทุกคนไตดีขึ้นหมด
เรื่องไตเป็นยังไงครับ
ค่ะ
ค่ะ